My husband. Nice to meet you. Absolutely. First time in Sicily.
อัปเดตข่าวลิซ่าช่วงบ่ายกันค่ะลิลลี่ล่าสุดนะคะ รองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารของ Bvlgari นะคะ คุณลอร่าเบอร์เดเซ่นะคะ เปิดเผยถึงความสำคัญของลิซ่ากับตลาดไทยค่ะ และบทบาทของแบรนด์ที่สะท้อนถึงความหลากหลายผ่านบทสัมภาษณ์ของ The Standard Pop ค่ะ คุณลอร่าเบอร์เดเซ่นะคะ ตอบคำถามหลากหลายประเด็นมากเลยค่ะ ตั้งแต่เบื้องหลังบทบาทในฐานะผู้นำหญิงค่ะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ ที่จะก้าวมาถึงจุดนี้ได้ค่ะ ไปจนถึงการตอกย้ำถึงความสำคัญของตลาดไทยค่ะสำหรับแบรนด์ Bvlgari นะคะ และลิซ่าที่มาร่วมงานเปิดตัวในครั้งนี้ ในฐานะ brand ambassador คนสำคัญค่ะ นักข่าวนะคะถามว่าตลาดไทยมีความสำคัญต่อ Bvlgari มากแค่ไหนนะคะ คุณลอร่านะคะตอบว่าตลาดไทยถือเป็นหนึ่งในตลาดที่สำคัญของเราเสมอ รวมถึงตลาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดด้วย เราเปิดสาขาในไทยมานานมากแล้ว และประเทศไทยก็ถือเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจที่แข็งแกร่งสำหรับแบรนด์ของเราด้วย โดยเฉพาะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะคะ ประเทศไทยเติบโตขึ้นเร็วมาก และการที่เรามีลิซ่าเป็น brand ambassador เป็นหลักฐานชัดเจนว่าเรามองเห็นความสำคัญของตลาดไทยอย่างแท้จริง เพราะผู้บริโภคชาวไทยมีรสนิยมเฉพาะตัว มีความหลงใหลในเครื่องประดับ และให้ความชื่นชอบแบรนด์ของเราเป็นพิเศษ นักข่าวยังถามอีกด้วยนะคะว่าคุณอยากอธิบายเพิ่มเติมไหมว่าลิซ่ามีบทบาทอย่างไรในการขับเคลื่อนแบรนด์ Bvlgari คุณลอร่านะคะตอบว่าลิซ่ารักแบรนด์ของเรามาก เธออยู่กับเรามานานหลายปีแล้ว จริงๆ เราเชื่อมั่นในตัวเธอมาตั้งแต่แรก และตอนนี้มันยอดเยี่ยมมากๆ ไม่ใช่แค่ลิซ่าเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงปริยันกาโชปาและแอนฮาทเวย์ด้วยนะคะ ผู้หญิงเหล่านี้มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ พวกเธอสะท้อนถึงคุณค่าที่ Bvlgari ยึดถือไว้ได้อย่างดีเลยค่ะ ลิซ่าเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถ แข็งแกร่ง มั่นใจในตัวเอง และมีเส้นทางอาชีพที่น่าทึ่ง เปี่ยมไปด้วยคุณสมบัติด้านบวกมากมาย เช่นเดียวกับ brand ambassador คนอื่นๆ ซึ่งล้วนสะท้อนตัวตนของแบรนด์ได้อย่างลึกซึ้ง พวกเธอคือผู้หญิงที่เราต้องการ ส่งต่อสัญลักษณ์แห่งพลัง ความงาม และแรงบันดาลใจ จริง ๆ แล้วคุณลอร่ากับลิซ่านะคะ เคยเจอกันที่งานล่าสุดของ Bvlgari นะคะ ที่ลิซ่าใส่ชุดสีเหลืองเป็นเจ้าหญิงนะคะ ทุกคน ทั้งคู่นะคะเมาท์มอยกันก่อนที่จะเข้างานด้วยนะคะ แบบว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ ดูสนิทสนมกันสุดๆเลยนะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก The Standard Pop ด้วยนะคะ สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ลิลลี่คะช่วงบ่ายนี้นะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ย stream หนักๆ แล้วก็โหวตให้กับลิซ่าด้วยนะคะ มีทั้งหมด สองโหวตนะคะ เดี๋ยวหนูจะแปะลิงก์ไว้ตรงด้านล่างเลยค่ะ สามารถโหวตได้เรื่อยๆเลยนะสำหรับ เอส อี ซี นะคะ สามารถโหวตได้เรื่อยๆเลยนะคะ ส่วน Kids Choice นะคะ ก็จะปิดโหวตในอีก สอง วันแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะคะ ก็สำหรับบ่ายนี้นะคะ ก็มาอัปเดตข่าวลิซ่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุนนะคะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ บ่ายนี้ไปก่อนละกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ